อันนี้ต้นบักบกอีกต้นนึงครับ อันนี้แบ่งที่แล้วอยู่โต๊ะห้องหนากันเนาะห้องหนากัน มีห้องมาโอบไหมโอบให้เบิ่งแหน่ต้นบักบกโอบโอบโอบได้ปะต้นบักบกภาษาไทยกับกระบกบ่สิปะ
ต้นมะบก
เออต้นมาบกอ่ะมาบกกับมาบก
บกบก
ลองโอบเบิ่งโอบได้ปะโอ้ว่ามันสองคนเนาะสองคนอาจจะออกหอดเนาะสองคนโอบเอาทำนั่นละสองคนโอบพ่อพ่อ <laughs> นี่บ้านป่าโอ้ยมีความสุขอยู่ในป่าในดงอยู่สิมีไฟฟ้านะครับเห็นบ่หมิว
ฮะ
มีไฟฟ้าเห็นปะ
มีอยู่
ฮะ
มีอยู่
มีไฟฟ้ามีความสุขว่าอยู่ป่า
บ่บ่มีหมู
โอ้ยโอ้ยเนาะหมูเฮาอยากไปหาหมูเฮาเขา
นั่นเพื่อนกับบ่ไก่หมู
ไปหาหมูเฮาเขาเมื่อไปหาแล้วอยากยังขาก็มียางไปมีความสุขขึ้นอย่างต่ออันนี้ปลาย่างนี่ไพ่เบิ่งปลาย่างได้บ่สิปลูกต้นไม้ไม้ป่าไม้หยังไม้มีค่าใส่ปลาย่างได้บัดนี้ห้องนาลีบัดนี้
ย่างมาบ่อ้าย